วันนี้มาแปลก สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่อง mine สะใภ้ตุรกีนะคะ วันนี้มาทำขนมปังตัวนี้กัน วันนี้มาแปลกใช่ไหมมามุมนี้ <laughs> มาค่ะ นี่ จะให้ดู ขนมปังนุ่ม ความที่ไม่ได้ทำมานานนะนะ อากาศมันเริ่มร้อนไงคะ ขนมปังนุ่มค่ะ ไส้มันฝรั่ง แต่ว่าข้างบนเนี่ยยังไงก็ต้องเป็นกิมมิคตุรกี คือโปะชีสนิดนึง เนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูรูป เป็นไงคะ ฉีกออกมานิ่มนวล ตัวมีนาเนี่ยชอบขนมปังที่แบบว่าพอพอเขาเย็นตัวแล้วใช่ไหมเขาจะยุบตัวลงนิดนึง นั่นก็คือหรือไม่น่าจะย่นอะบ่งบอกถึงความนุ่มของขนมปังค่ะ เราจะใส่ไส้ไหนก็ได้ แต่ว่าสูตรเนี้ยนะคะ มีนาบอกเลยว่ามันหอมมากอขอกินหน่อย มันอร่อยมากอืมอืมอืมไม่ต้องพูดถึง ความนิ่ม ความทำง่าย เทคนิคนั้นทำยังไง ดูวิดีโอนะคะ ยาวๆ อบตอนเช้าได้นะคะ แช่ตู้เย็นเอามากินต่อได้ ครัวมีนายังรกอยู่นะ ยังไม่ได้เก็บ เราไม่พูดมากแล้วค่ะ เดี๋ยวไปเริ่มทำกันเลยดีกว่า บอกเลยว่ามันนิ่มจริง อืมอืมอืมทำขายสิอืมอร่อยอะ่ะ เดี๋ยวจะเก็บใส่กล่องไว้นะคะ รอลูกชายกลับมา ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวไปเริ่มทำกันเลยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยไหมคะ มีนาใช้นมอุ่นนะคะ พวกส่วนผสมพวกเนี้ยชั่งเป็นกรัมให้หมดแล้ว แม้กระทั่งของเหลว ของเหลวเนี่ยปกติน้ำจะเรียกเป็น เอ็ม แอล นะคะ แต่ว่าของเหลวมีนาชั่งให้ ก็คือทุกอย่างจะเป็นกรัมหมดนะคะ ทุกคนไม่ต้องมาทักนะว่าของเหลวเป็น เอ็ม แอล ไม่ใช่เหรอคะ จริงๆของเหลวเป็น เอ็ม แอล ค่ะ แต่ในเมื่อมีนาชั่งแล้ว มีนาก็ชั่งนมให้ด้วยเป็นกรัมทั้งหมดเลยนะส่วนผสมที่เป็นกรัมนะคะ ไปดูได้ที่ใต้ใต้คลิปนะ รายละเอียดใต้คลิปนะคะ นมอุ่นนะคะ นมอุ่นๆนี่แหละค่ะ ถ้าใครอากาศร้อนมากสามารถใช้นมเย็นได้ มีนาใช้ครึ่งถ้วยตวงนมอุ่น น้ำค่ะ น้ำเปล่าเนี่ยแหละค่ะ จะเป็นน้ำอุ่นก็ได้หรือน้ำอุณหภูมิห้องก็ได้เหมือนกัน แต่ว่าตัวมีนาเนี่ยใช้น้ำอุ่น เศษหนึ่งส่วนสามถ้วยตวง ใส่ลงไปวันนี้จะใช้น้ำผึ้งนะคะ อยากได้กลิ่นและรสชาติของน้ำผึ้งเพราะว่าอากาศมันดีไง ใส่ไปเลยค่ะน้ำผึ้งเนี่ยมีนาใส่ไปประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ หนึ่งช้อนโต๊ะละกันเพราะว่าสามีกินด้วย ถ้าใครอยากได้กลิ่นน้ำผึ้งแล้วก็มีรสชาติของน้ำผึ้งนะคะ ใส่ไปเลยหนึ่งช้อนโต๊ะครึ่งถึงสองช้อนโต๊ะ จะได้รสชาติของน้ำผึ้งอ่อนๆ อ่อนๆแล้วหวานติดปลายลิ้นอันนี้เรื่องจริงถ้าใช้น้ำผึ้งนะ อืม เสร็จแล้วค่ะ ขอผสมลงไปอีกนิดหนึ่งสักหนึ่งช้อนชา ก็คือหนึ่งช้อนโต๊ะกับอีกหนึ่งช้อนชานะคะ มีนาอยากได้ให้มันแบบติดปลายลิ้นนิดนึง เดี๋ยวเราจะใส่ยีสต์ลงไปนะคะ แก้วก็เล็กเหลือเกินใช่ไหม ใส่ไปหนึ่งช้อนชาได้นะ ไม่มีปัญหา แต่ว่ามีนาใส่ไปสองช้อนชาเป็นเรื่องปกติค่ะ ยีสต์ที่มีนาใช้เนี่ยมันจะไม่มีกลิ่น มันเป็นยีสต์ตุรกีค่ะ บอกเลยนะคะ ใครอยากได้นะคะ ติดต่อไปที่เพจนะคะ mine สะใภ้ตุรกี มีนาส่งไปขายนะ อืม ทิ้งไว้อย่างเงี้ยค่ะ ประมาณห้านาที แล้วก็รอให้ยีสต์เนี่ยเขา active ให้เขาทำงานให้เขาขึ้นฟู มีนาใช้เป็น Active Dry Yeast นะคะ ต้องผสมน้ำ แต่ว่าถ้าใครใช้เป็น Instant Dry Yeast เนี่ยค่ะ ก็คือโรยไปกับแป้งโดยตรงเลยก็ได้ พักเอาไว้นะ มีนาใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ ตัวนี้คือแป้งข้าวโพดค่ะ แป้งข้าวโพดสีขาวที่เราเอามาทำราดหน้าหรืออะไรพวกนี้ ผสมลงไปกับตัวนี้ค่ะ จะทำให้เป็นแป้งเค้กไกลๆ ก็คือจะมีนาอยากได้แป้งเค้กนั่นแหละ แต่ว่ามีนาหาไม่มี ขี้เกียจออกไปซื้อนั่นแหละ สามารถใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ ตัวนี้ประมาณสองถ้วยตวงครึ่ง แป้งข้าวโพดเนี่ยประมาณเศษหนึ่งส่วนสามถ้วยตวง อาจใช้แป้งขนมปังได้นะคะ แป้งขนมปังก็ได้นะ หรือว่าแป้งสาลีอเนกประสงค์ก็ได้ ผสมลงไปเลยค่ะ คนทุกอย่างให้เข้ากัน อย่าลืมนะ ใครมีแป้งเค้กนะคะ ใช้แป้งเค้กนะคะ แทนแป้งข้าวโพดนะ แป้งร่อนไหม มีนาไม่ร่อนนะคะ ไม่เคยร่อนแป้งทำขนมปัง เกลือค่ะ จะใส่เกลือป่นลงไปด้วย เกลือป่นเนี่ยนะคะ จะใส่ลงไปประมาณหนึ่งช้อนชา บอกเลยว่าเกลือป่นเนี่ยของตุรกีมันไม่เค็มนะ บางคนบอกอุ๊ยตายแล้วใส่เกลือขนาดนั้นเค็มตาย ลองทำดูสิคะ จะได้รู้ว่าขนมปังมีนา มันมีรสอ่อนนะ รสอ่อนเหมือนอ่ารสชาติของพวกยุโรปอะค่ะ ไม่ได้มีรสจัดจ้าน ไม่ได้มีแบบ รสหวานจัด มีรสเค็มจัด มีแบบรสโดดเด่นเหมือนขนมปังคนไทยอะนะ ถ้าใครอยากได้ให้มีรสโดดเด่นนะคะ ก็ เพิ่มลงไปได้ เสร็จแล้ว เนี่ย เรียบร้อย ไข่ไก่นะคะ นี่วันนี้ วันนี้ใช้ไข่ไก่สีนี้ให้ ตัวนี้เป็นไก่บ้าน ถ้าเป็นไก่บ้านนะคะ จะเป็นสีนี้ ไข่ไก่เบอร์สอง หนึ่งฟอง ไม่ เปลือกไข่ร่วง วันนี้มาแปลกใช่ไหมกลัว เอฟ ซี เบื่อ ใช้มุกเดิมๆ ตีสักหน่อยอะค่ะ ตีทุกอย่างให้เข้ากัน เรียบร้อย มาค่ะ มานวดแป้งกัน ตัวนี้ต้องนวดนะคะ เห็นไหมคะยีสต์เขาทำงาน ถ้ายีสต์เขาทำงานเนี่ยค่ะเขาจะเป็นฟองแบบนี้ แต่ว่าถ้ารอประมาณ ห้า นาที สิบ นาทีที่อุณหภูมิห้องแล้วยีสต์เขาไม่ขึ้นฟองแบบนี้ น้ำเขายังนิ่งก็คือยีสต์ไม่ทำงานนะคะ ทิ้งได้เลย ถ้าไม่อย่างนั้นทำไปขนมปังเราก็จะไม่ฟู เทลงไปเลยนะคะ น้ำผึ้งยังมีน้ำผึ้งอยู่ เสร็จแล้วก็เป็นไข่ ไข่ไก่นะคะ เทลงไปเลยค่ะ ไม่ต้องคิดมาก ไข่ไก่ชั่งไม่ได้ชั่งค่ะ เบอร์สองเลย เบอร์สองเบอร์หนึ่งห่างกันไม่เท่าไหร่ค่ะ ตัวนี้มันไม่ต้องซีเรียส คน ใช้ช้อนนี่แหละคน เสร็จแล้วค่อยๆทยอยใส่แป้งลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปก่อนครึ่งหนึ่ง แล้วก็ใช้ช้อนคน ใช้ช้อนเนี่ยค่ะ ลวบทุกอย่างให้เข้ากัน ใครที่เป็นมือใหม่นะ อย่าเอามือลงไปลวบเลย เพราะว่าแป้งมันจะติดมืออย่างมากมาย แล้วมันก็จะแบบท้อใจไม่อยากทำต่อ อันนี้เรื่องจริง ใช้เครื่องนวดได้นะคะ จริงๆมีนาอยากใช้เครื่องนวดแหละ แต่ว่าหลายท่านไม่มีเครื่องนวดนะคะ ถ้าใช้เครื่องนวดเนี่ยนะคะ นวดจนขึงเป็นฟิล์มได้เลยค่ะ บอกเลยว่าสูตรนี้นุ่มนิ่ม เนี่ยค่ะ ค่อยๆใส่ลงไป แล้วก็ลวบให้แป้งเขาเป็นก้อน อ่ะ เสร็จแล้วค่ะ เรารวบรวบแป้งแค่นี้ นี่ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราหาอะไรปิดไว้ เดี๋ยวเราหาอะไรปิดไว้นะ ไปแช่ตู้เย็นสักสิบนาที แล้วเราจะนวดง่ายขึ้น ดูนะแป้งมันยังไม่หมด มีนาเอาไว้ทำเป็นแป้งนวลค่ะ เอาไว้โรยโต๊ะด้วย เดี๋ยวจะหาอะไรปิดเอาไว้นะคะ เอาไปแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาสิบนาที หลังสิบนาทีแล้วนะคะ มาค่ะ มาดูแป้งกัน นี่ แป้งเขาก็จะแบบจะมีความยืดหยุ่นนิดนึง เราจะเอาออกมาค่ะ แป้งที่เหลือเนี่ย โรยลงไป ไป <laughs> มีนาก็เอาออกมาแบบนี้ เดี๋ยวเราจะนวดนิดนึงนะคะ ให้เขาเนียนเนี่ย เขาจะนวดง่ายขึ้น เห็นไหมคะว่าเขาไม่ติดมือ อ่ะ เอาแป้ง เข้ากันนิดนึง อ่ะ เนยค่ะ เนยอุณหภูมิห้องได้ หรือเนยเนี่ยนะคะ เอามาจากตู้เย็นเลยก็ได้ หนึ่งช้อนโต๊ะ ประมาณนี้นะ ถ้าใครจะชั่งนะคะ ใส่ลงไปค่ะ จะรสจืดหรือรสเค็มก็ได้ ของมีนาเป็นรสจืด ถ้ารสเค็ม ต้องลดเกลือ นี่ค่ะ ถ้าใช้เครื่องนวดนะ ก็สบายค่ะ เครื่องนวดก็เอา เอาแป้งเนี่ยนะคะ พักไว้ก่อน สิบ นาที ไม่ต้องแช่ตู้เย็นก็ได้นะ เสร็จแล้วค่อยใส่เนย เนยเนี่ยก็ประมาณนั่นแหละ หนึ่งช้อนโต๊ะ <coughs> ตักไปเถอะ แล้วก็นวดค่ะ นวดจน เขาเนียน เนี่ยมันจะนวดง่ายขึ้น แต่ว่าพอเติมเนยไปที่หลังมันจะแหยะ มันจะแหยะก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราใช้ที่ปาดแป้งปาดเอา ควรจะมีที่ปาดแป้งไว้ถ้ารักการทำขนมปังนะ มันจะทำให้ง่ายขึ้นเนี่ยค่ะ พอเขาแบบ พอเขาติดอ่ะ เราก็ไม่ต้องเอามานั่งเอามือขูดอ่ะ เราก็จะเอาไอ้ที่ปาดแป้งเนี่ยขูดเลย ขูดแล้วก็เนี่ยพับตลบเขามาแบบนี้ก็ได้ ไปซื้อกันมานะ อินเทอร์เน็ตมันมี เป็นแบบซิลิโคนก็ได้ น้องหมามีนาเขาเจอไอ้นี่ เขาเจอแมว แป้งเนี่ย มันเหลือ ใส่ไปให้หมดเลยก็ได้ หรือไม่หมดก็ได้ เดี๋ยวนวดนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกัน เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูเรื่องแป้ง นี่ ดูว่าเขาติด ติด คือแป้งมีนาเนี่ย จะไม่นวดจนถึงเป็นฟิล์มบางๆ ได้ขนาดนั้น คือถ้าใครสามารถนวดได้เลยค่ะ สูตรพวกนี้ คือถ้าเรานวดจนถึงเป็นฟิล์มบางๆได้ มันจะทำให้ขนมปังเนี่ยนุ่มนาน นุ่มนานแบบประมาณ สามสี่ วันคือนุ่มนาน แต่ว่าถ้าเป็นสูตรแม่บ้านอย่างมีนาเนี้ย มีนาไม่นวดนานจนถึงเป็นฟิล์ม แต่ว่าเทคนิคของมีนาก็คือ นี่แป้งมันจะติดมือแบบนี้ นี่ติดมือของแท้ค่ะ ติดมือของแท้ ฟาดค่ะ ฟาดไปกับโต๊ะแบบเนี้ย มีนาก็อาศัยอย่างเงี้ยค่ะ เรื่อยๆ ฟังเพลงไปเรื่อยๆ ฟาดไปแบบเนี้ย เอาให้แป้งเขาเนียน ไม่จำเป็นต้องถึงเป็นฟิล์ม แต่ว่าถ้าใครอยากนวดจนถึงเป็นฟิล์มก็แล้วแต่ดูความเนียน เห็นไหมคะ เอาแค่นี้ค่ะ ประมาณนะคะ มีนาฟาดกับไอเนี่ย ประมาณ แปด นาที ไม่ได้เอามือไถนวดนะ เพราะเอามือไถนวดมันไม่ได้ มันติด เห็นเนื้อแป้งไหมคะ ฟาดเอานะ เอาแค่นี้ เอาแค่แบบเนียน แป้งเนียน เราสัมผัสได้ว่าเนี่ยพอฟาดแล้วแป้งมัน มันไม่ติดเนี่ย พอดึงปึ๊ดขึ้นมาอย่างเงี้ย แป้งมันไม่ติดเห็นไหมดึงปึ๊ดขึ้นมาแป้งมันไม่ติด แต่ว่าถ้าดึงแล้วแป้งมันยังติดยังติดอยู่เนี่ยมันไม่ได้ ติดกับซิลิโคนนะ เนี่ยค่ะ เอาแค่นี้พอ สักแปดนาทีอ่ะ แปดถึงสิบนาทีฟาดฟาดไป ทาน้ำมันค่ะ บางๆนิดนึงที่ ที่กะละมัง ที่กะละมังหรือ หรืออะไรของเราก็ได้ที่เราจะพักแป้งอะนะ เวลาเทออกมาเขาจะได้ไม่ติดอ่าง อ่ะ แล้วก็ เดี๋ยวมีนาจะปิดเขานะคะ ปิดแล้วก็พักแป้งให้ขึ้นเป็นสองเท่า อันนี้สำคัญมากนะ ต้องขึ้นเป็นสองเท่า แต่ว่าถ้าใครอยู่ในที่อากาศร้อนนะคะ อาจจะประมาณแค่ ยี่สิบ นาทีถึง สามสิบ นาที อย่าพักแป้งในที่ที่อากาศร้อน อย่าเอาแป้งไปตากแดด ถ้าไม่อย่างนั้นกลิ่นยีสต์เขาจะขึ้นนะ เดี๋ยวเราพักแป้งเสร็จ แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันต่อนะคะ ตัวไส้เนี่ยมีนาใช้มันฝรั่งค่ะ มันฝรั่งแล้วก็แครอทหนึ่งหัว ฝน ใครจะใส่ไส้อะไรก็ได้นะ แล้วแต่ จุดไฟ ไฟกลาง เติมน้ำมันลงไปค่ะ น้ำมันพืชหรือน้ำมันมะกอกก็ได้ค่ะ ประมาณ สามถึงสี่ ช้อนโต๊ะ เราจะผัดให้เขานิ่มเท่านั้นเอง ใส่พริกไทยค่ะ พริกไทยลงไปนิดนึง ปรุงรสนั่นแหละ พริกป่นค่ะ แต่ว่าพริกป่นมีนาเนี่ยจะเป็นแบบไม่เผ็ด ใครจะใช้เป็นพริกเกาหลีก็ได้นะ เป็นสีสัน ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะ เกลือค่ะ เกลือป่น เกลือป่นนี่ชิมตามชอบนะคะ มีนาใส่ไปประมาณ หนึ่งช้อนชา จบพอค่ะ ผัดค่ะ นี่ผัดจนเขาสุก แล้วก็ชิมรสเอานะ แค่นี้เอง ใครชอบหอมใหญ่นะคะ เอาหอมใหญ่ผัดลงไปก่อน ผัดหอมใหญ่ให้หอมก่อนนะ แล้วก็ค่อยใส่ไอ้นี่ลงไป ค่อยใส่มันฝรั่งกับแครอทลงไป กระทะใบใหม่เห็นไหมเอ่ย นี่ เดี๋ยวจะดูว่ามันจะติดไหม ปกติแล้วนะคะ ตัว อ่า เขาเรียกว่า ตัวมันฝรั่งเนี่ย มันชอบติดกระทะถูกไหม เดี๋ยวจะดูว่ากระทะเนี้ยมันจะติดไหม เพราะว่ากระทะเนี้ยมันซื้อมาใหม่ ปิดฝานิดนึงค่ะ รอให้เขาสุก ระหว่างรอนะคะ ระหว่างรอเราผัดไส้อะ เราก็จะมาปั้นอันนี้ให้เป็นก้อนกลมๆก่อน โรยแป้งนิดนึงค่ะ แป้งเนี่ยค่ะ ก็แค่แป้งสาลีอเนกประสงค์หรือแป้งขนมปังก็ได้ นี่ นวดไล่ลมออกนิดนึงนะคะ แบ่งแป้งเป็นกี่ก้อน เดี๋ยวดูก่อน แบ่งแป้งเป็นสิบก้อนค่ะ ปั้นเป็นก้อนกลมๆ นี่ ปั้นเป็นก้อนกลมๆนะคะ แบ่งแป้งเป็นสิบก้อน หลังจากเราแบ่งแป้งเป็นสิบก้อนแล้วนะคะ เราก็หาอะไรคลุมเอาไว้ มีนาใช้ผ้าแห้งนะ ใครจะใช้พลาสติกก็ได้ค่ะ คลุมไว้ให้เขาขึ้นประมาณ พักไว้ประมาณ ยี่สิบ นาทีอะค่ะ ให้แป้งเขาขึ้นสักเล็กน้อย แล้วเดี๋ยวเรามาทำกันต่อ เดี๋ยวเรามาดูอ่าไอ้นี่กัน มือมีนายังเปิดแป้งอยู่นะ มันฝรั่งค่ะ ตายแล้ว กระทะก็ดีจริง ไม่ติดเลย ลื่นปื๊ด ลื่นปื๊ดออกมา ผัดพอเขาสุก ไม่ต้องสุกจนนิ่มมากนะ คือแล้วแต่ว่าเราจะชอบแบบสุกประมาณไหน ใส่ผงยี่หร่านิดนึงค่ะ มีนาอยากได้รสความเป็นแขกๆนะคะ ใส่ผงยี่หร่านิดนึง จะได้รสชาติออกเป็นแขกๆ หรือใครจะใส่ผงกะหรี่ก็ได้นะ เสร็จแล้วค่ะ ทิ้งไว้ให้เย็น ทิ้งไว้ให้เย็นแล้วก็เดี๋ยวเอามาใส่ไส้ทำขนมปังกัน เราก็จะหยิบก้อน อ่า ก้อนแรกเนี่ยค่ะ ที่เราพักแป้งเอาไว้อะมา ตัวนี้ก็ปิดไว้เหมือนเดิม ไส้เราก็เย็นเรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วมีนาจะมีตัวชีสค่ะ ใครจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ ตัวนี้เป็น option เสริมนะ บอกเลยเป็น option เสริมค่ะ เป็นพวกมอสซาเรลล่าชีสหรือว่าเป็นเชดดาร์ชีสก็ได้ เอามาขูด ใช้เท่าไหร่ก็ได้ตามใจปรารถนา นี่คือ option เสริม โรยแป้งลงไปค่ะเล็กน้อย เอาขนมปังมา กด มันจะมีด้านที่หนึบๆอ่ะ ก็โรยแป้งลงไปนิดนึง ทาแป้งลงไปหน่อย เท่านี้เองแล้วก็ แป้งเวลารีดแล้วมันเด้งกลับนะคะ เป็นเรื่องปกติ ถ้าเด้งกลับนะ เป็นเรื่องปกติเพราะว่ากูเต่งเขาทำงาน อืม ใส่ไส้ลงไปอะค่ะ ไส้ในอย่างที่บอกเราจะใส่ไส้อะไรก็ได้ค่ะ จะใส่เยอะใส่น้อยก็ได้ ถ้าใครชอบแบบพวกหมูหยองน้ำพริกเผานะ ก็ใส่ได้เหมือนกัน มีนาจะใส่ชีส ใส่เป็นไส้หมูแดงก็ได้นะคะ แล้วก็ปิด ปิดตะเข็บค่ะ เนี่ย ตรงเนี้ยก็ปิด ปิดให้มันเรียบร้อย แล้วก็พับกลับมันเข้ามา แค่นี้เอง เท่านี้ค่ะ เราก็จะได้ขนมปังที่ เป็น ชิ้นแบบนี้ ทำแบบนี้ค่ะทุกอัน พอขึ้นรูปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มีนาก็หาพลาสติกเนี่ยค่ะคลุมเอาไว้ หรือเอาผ้าชุบน้ำบิดหมาดๆก็ได้ค่ะ คลุมเอาไว้ พักแป้งให้เขาขึ้นเป็นสองเท่านะคะ อันนี้คือสิ่งสำคัญเลย แต่ว่าถ้าใครอยากทำตอนกลางคืนแล้วอบตอนเช้า เอาตัวนี้ค่ะไปแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาไว้ หลังจากนั้นพอเช้ามาเอาออกมาค่ะ ให้เขาคลายความเย็นแล้วพักแป้งให้ขึ้นเป็นสองเท่าแล้วก็อบได้เลย
หลังจากนั้นนะคะ มีนาก็จะมีชีสนะคะ ขูดฝอยใช้แบบไหนก็ได้ มีพริกเขียวค่ะ หั่นเป็นเต๋ามะเขือเทศหั่นเป็นเต๋าเล็กๆ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ จะเอามาโปะหน้านั่นแหละค่ะ เพื่อที่จะได้มีสีสัน เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูตัวนี้กันค่ะ ขนมปังที่ขึ้นแล้ว ทาหน้าด้วยไข่แดงนะคะ ผสมนม ให้สีจางๆนิดนึง ตัวนี้มีนาไม่อยากได้สีเข้ม อยากได้สีจางๆค่ะ ทาลงไปเลยค่ะ บางๆข้างบน ค่อยๆทาแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาชีสที่เราเตรียมไว้เนี่ยนะคะ พร้อมกับสีสันของพริกแล้วก็มะเขือเทศ วางลงไปด้วย ระหว่างที่เราวางเนี่ยนะคะ เรากดด้านบนลงไปด้วยนะ กดให้ขนมปังเขาแบนลงไปนิดนึง เขาจะได้ไม่พองขึ้นมามากไงคะ มีนาจะอบที่ไฟ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ ไฟบนล่างจะเปิดพัดลมหรือไม่เปิดพัดลมก็ได้จ้า
เรียบร้อยนะคะ มีนาอบออกมาแล้วจะประมาณสิบนะคะ ถึงสิบสองนาที เอาแค่นี้ค่ะ หรือว่าใครอยากจะอบแค่สิบนาทีก็ได้นะคะ คือแล้วแต่เลย นึ่งก็ได้นะ ใครจะเอาไปนึ่งก็นึ่งได้เหมือนกันค่ะ แต่ว่าถ้านึ่งเนี่ยชีสเขาจะ ไม่สวย เขาจะไม่ไหม้แบบนี้ เขาจะออกเป็นขาวๆ
Did you stop?
อือฮึ
Why?
เวลาเก็บนะคะ รอให้เขาอุ่นๆ ถึงขนมปังเย็นตัวแล้ว เก็บในภาชนะที่มีฝาปิดเลย เขาจะนุ่ม ไส้อะไรให้ทาย ไส้มันฝรั่งค่ะ ไก่หยอง มันฝรั่งไก่หยอง หืม อร่อยมาก อือหือ มีนาใส่ไก่หยองลงไปข้างในด้วยนี่ไง อยากให้ทุกคนลองนะคะ ดูมันนิ่ม ดูความนิ่ม ดูความนิ่มนะคะ ความนิ่ม บีบนี้เลย อ่ะ
เสร็จแล้วนะคะ ขนมปังนุ่มของเราอยากให้ทุกคนลองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไส้ชีสไส้มันฝรั่ง ไส้อะไรก็ได้ หมูหยองน้ำพริกเผาไก่หยองน้ำพริกเผาแบบมีนาก็ได้เหมือนกันนะคะ ไปแล้วค่ะ แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ